ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่เมนูการทำบรอดแคสต์นะครับ ซึ่งจากหน้าตาที่เราเห็นนะครับ ในส่วนของตารางการส่งบรอดแคสต์นี่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ดังนั้นเราจะทำการสร้าง บรอดแคสต์ใหม่นะครับ โดยอันดับแรกนะครับให้เราเลือกร้านค้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกผู้รับนะครับ โดยจะเป็นคอลัมน์นะครับ หลังจากนั้นการเลือกแพลตฟอร์ม จากตัวอย่างครับเราเห็นว่ามีเพียงแค่ไลน์นะครับ เนื่องจาก คอลัมน์ที่เราเลือกนะครับ มีเฉพาะไลน์เท่านั้น หากในคอลัมน์ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีทั้ง Facebook แล้วก็ Line นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มก็จะโชว์ Facebook แล้วก็ Line นะครับ หลังจากที่เราทำการเลือกร้านค้าคอลัมน์แล้วก็แพลตฟอร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกดเลือกครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถ เพิ่มกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ โดยการเลือกที่คอลัมน์อื่นๆนะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราต้องการทำการบรอดแคสต์ได้นะครับ ในส่วนของวันบรอดแคสต์นะครับ ก็จะมีการส่งบรอดแคสต์แบบทันที แล้วก็การส่งบรอดแคสต์แบบตั้งเวลาครับ ในส่วนนี้ผมจะทำการส่งแบบ ตั้งเวลานะครับ เมื่อผมทำการกำหนดช่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ผมทำการ กรอกข้อความที่จะทำการส่งบรอดแคสต์นะครับ หลังจากนั้นกดส่งบรอดแคสต์ครับ เราจะเห็นว่าในรายการส่งบรอดแคสต์นะครับ ก็จะมีข้อมูลที่เราทำการตั้งเวลาการส่งบรอดแคสต์อยู่นะครับ แล้วก็มีเป็นกราฟนะครับ กราฟแท่ง ในรูปแบบของรายปีนะครับ ที่จะโชว์ว่าในส่วนของแต่ละเดือนเนี่ยมีการส่งบรอดแคสต์ไปจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นว่าฝั่งขวามือเรานะครับ จะเป็น ข้อมูลแบบกราฟแบบวงกลมนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี ในช่วง 12 เดือนนะครับ จะมีเป็น LINE กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า Facebook กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในการทำการส่งบรอดแคสต์นะครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูการสร้างฉบับร่างนะครับ ให้ทำการกดเลือกที่การสร้างบรอดแคสต์ใหม่นะครับ ในส่วนของการสร้างฉบับร่างนะครับ เราสามารถกรอกข้อความได้เลยครับ แล้วก็บันทึกเป็นฉบับร่าง ในส่วนที่เราต้องการจะเอาฉบับร่างนะครับ มาทำการจัดส่งบรอดแคสต์นะครับ ให้เราทำการกด แก้ไขนะครับ เราจะเห็นข้อความที่เราทำการร่างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เราทำการเลือกคอลัมน์นะครับ หรือว่าเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เรา ต้องการที่ทำการบรอดแคสต์นะครับ แล้วก็เลือกวันบรอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็นการส่งบรอดแคสต์แบบทันทีหรือว่าตอนนี้นะครับ แล้วก็การส่งบรอดแคสต์แบบตั้งเวลานะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกดส่งบรอดแคสต์นะครับ หรือว่าต้องการอัปเดตฉบับร่างเฉยๆให้เราสามารถแก้ไขส่วนของข้อความแล้วก็กดอัปเดตฉบับร่างได้เลยครับ